เอฟ ซี เดี๋ยวเราคง ต้นผักหวานกันนะครับ ตอนนี้น้ำออกแล้วครับผมตอนซ้อมไม่ได้หดผักเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราหดผักกันนะครับ เอฟ ซี นะล่ะ จะใช่ทุกคนนะครับ ตอนเช้าเราไม่ได้หดผักนะครับ เอฟ ซี แต่คือครับแล้วเราหดผักก่อนนะครับผม ตอนเช้าน้ำไม่ออกนะครับ เอฟ ซี ตอนเช้าน้ำไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราหดผักก่อนนะครับ เอฟ ซี หดผักประกาศรอบค่ำกันนะครับ เมื่อคืนน้ำไม่ออกครับ เอฟ ซี น้ำไม่ออกเมื่อคืนนี้น้ำไม่ออกได้ เอฟ ซี เนี่ย นี่เขาน้ำไม่ออกนะครับตอนเช้าน้ำไม่ออก มาหดมาหดรอบค่ำนะครับ เอฟ ซี หดผักรอบค่ำครับ เอฟ ซี ตอนเช้ามึงตอนเช้า น้ำไม่ออกเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่ว่า อยู่ว่าเจ้าสายหรือไม่หดผักเด้อ น้ำไม่ออกนะครับตอนเช้าน้ำไม่ออก เอฟ ซี เอ้ย หาหดได้รอบค่ำนี่ครับ เอฟ ซี หดผักหดผักกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ อันนี้ก็ซักเสื้อซักเสื้อผ้าอยู่นะครับ เอฟ ซี มาถึงก็ซักเสื้อผ้าแล้วนะครับผม ส่วนยายก็ทำกับข้าวนะครับเดี๋ยว เจ้าสายเลือก็เดี๋ยวจะหดผักนะครับก็คือตอนเช้าไม่ได้หดเลยครับ เอฟ ซี เพราะน้ำไม่ออกครับ เอฟ ซี น้ำไม่ออกได้ตอนเช้า อย่าโทษว่าเจ้าสายดีเด้อ ตอนเช้าน้ำไม่ออก เอฟ ซี เอ้ยได้หดผักรอบค่ำ เอฟ ซี เอ้ย หดผักครับหดหดผักหดผักหดผัก หดต้นพริกหดต้นพริก เอฟ ซี เอ้ย หดผักนะครับ เอฟ ซี หดผักหดผักเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตอนเช้าไม่ได้หดผักนะครับ เอฟ ซี ตอนเช้าไม่ได้หดผักนะครับ เอฟ ซี มาถึงก็ลุยหดผักเลยครับ เอฟ ซี หดช่วงค่ำครับ หดช่วงค่ำ เอฟ ซี หดช่วงค่ำนะครับ เอฟ ซี นะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนเช้าเราไม่ได้หดผักเลยนะครับตอนเช้านะครับ เอฟ ซี เราหดผักกาดรอบค่ำกันนะครับ เอฟ ซี หดผักรอบค่ำนะครับผม ขอขออภัย เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผม มาอยู่กับท่านโจ้ สาลีนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวโจ้สาลี หดผักก่อนนะครับผมซักเสื้อผ้าไปด้วยหดผักไปด้วยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวซักไม่ได้หดผักเลย เอฟ ซี ก็น้ำไม่ออก เสร็จแล้ว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมใจส้มโจ้สาลีนะครับอย่าลืมครับไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับกดผัก กดผักกันแล้วกันนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ